โดมะอสูรจันทราข้างขึ้นลำดับ สอง ก่อนไปฟังลืมกดหัวใจและกดติดตามเพื่อไม่พลาดประวัติตัวละครและเรื่องเล่าสนุกๆแบบนี้นะ โดมะอสูรจอมเจ้าเล่ห์เป็นหนึ่งใน สิบสอง อสูรจันทราซึ่งต้องเก่งมากๆอยู่แล้วเพราะเป็นอสูรข้างขึ้นลำดับ สอง และเขายังมีตำแหน่งเป็นหัวหน้าลัทธิสวงสวรรค์นิรันดร์ที่เมื่อสาวใดที่เข้ามาจะพ้นความทุกข์และพบความสุขชั่วนิรันดร์ความสามารถของโดมะเก่งมากๆเพราะเมื่อเขากลายเป็นอสูรได้ไม่นานเขาก็ได้ขึ้นเป็นอสูรจันทราข้างขึ้นลำดับ หก ได้อย่างรวดเร็วและกลายเป็นลำดับ สอง แซงหน้าอังคสะที่เป็นอสูรมานานกว่าเขาเขาเลือกสังหารเฉพาะหญิงสาวเพราะคิดว่าผู้หญิงมีสารอาหารมากกว่าถึงให้กำเนิดลูกได้เนื่องจากเขาถูกเปลี่ยนเป็นอสูรตั้งแต่วัย ยี่สิบ มันจึงทำให้เขาจำความรู้สึกตอนเป็นมนุษย์ไม่ได้เท่าไหร่เดิมโดมะเกิดมามีตาสีรุ้งและเป็นเจ้าของลัทธิสวงสวรรค์ครอบครัวของเขามีพ่อที่บ้าตัณหายุ่งเกี่ยวกับสาวกหญิงจนทำให้แม่สังหารพ่อและดื่มยาปลิดชีพตัวเองโดมะเห็นการกระทำทุกอย่างแต่ไม่ได้มีความรู้สึกเสียใจแถมตอนนั้นยังเหม็นกลิ่นเลือดอีกด้วยซ้ำเมื่อพบมูซันตัวเขาจึงเปลี่ยนกลายเป็นอสูรคลิปต่อไปอยากฟังเรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่นะ